คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ติปะเนี่ย
เออ มาเหมือนยังครับ เดือน เดือนนับหนึ่ง เดือนนับสอง
เลิกอ้วง เลิกอ้วก ยังไงถึงไม่ใช่ครับโซแซด อะไรของไอบี โอ๊ตมีเยอะนะโอ๊ต
ไอเดือนมายัง
เมื่อกี้ใน airdrop ยังเยอะอยู่เลย
ขอบคุณมากครับ
พี่มีพี่มี
<laughs>
ตรงนี้อยากออกแล้วนี่
ขอบคุณมากที่กินกับผมวันนั้นนะ
หาแว่นเจอ
ตังกวยเดี๋ยวคุณไปส่งแว่นผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะ อี เอ็ม เอส
ลำบากที่ใส่แว่นปะเนี่ย
พี่หนน
งงเลยครับกลับมาแว่นหายที่มาอยู่อีกคนนึงคือครับอยากเปลี่ยนแว่นเหรอ
งงเหมือนกันมีแค่คนเดียวใส่สองแว่น
เออถามหาไหนแว่นอยู่ไหนวะยังไม่อยู่ไปโผล่มือกวยเฉย
ก็นั่นแหละดูเอาใครเมาไม่เมาอ่ะ
โอ้โหไอ้นั่งหลังครับเมาหมดเลยครับนั่งหลังสามคนน่ะ
คนที่อะไรกินจนแว่นหาย
คนคนที่อะไรก็ไม่รู้กินจนโดนปรับอ่ะให้ตะกวยปรับให้
ไอ้พวกมันทำให้พระรามพระรามสองเสียหายเนี่ยไอ้เรื่องมันเสียหายไปด้วยนะ
ไว้ก่อนเลยที่หลังกูไม่ไปนะไปอ้วก
มึงเคยเห็นไอ้นี่ปะถังออกซิเจนบนเครื่องบินเนี่ย ที่มันหย่อนลงมาเวลาเครื่องตก
แต่ถ้าข่าวว่าผมอ้วกใส่ล้อรถพี่เลยเนี่ย
โอ้โห ไม่ใช่เองคนเดียว
เงินปรับหนึ่งพันโอ้
มีเพื่อนเหรอ
อยู่หลังๆเนี่ยอยู่ข้างหลังๆนี่แหละ
เอาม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 าคุยกันคุยกันคุยกันครับคุยกันแต่ นอกลู่นอกทางครับ
รถมาโอ๊ต นั่นแหละ คือพี่คุยกันมาสักพักแล้วเรื่อง คัด คัดคนเพราะว่ามัน ต้องเข้าใจด้วยว่าพี่อยากให้แก๊งมัน active อ่ะคือพี่พี่ก็ไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวนะพี่ตัดสินกันตัดสินกันหลายคนอ่ะก็ถามกันหลายๆคน คือออกไปก็เหมือนเดิมทุกอย่างมันแค่แค่เราไม่ได้อยู่ในแก๊งด้วยกันแต่แค่ เราไม่อยู่ในฐานะแก๊งอ่ะเออ อยู่กันเหมือนเดิมนี่แหละปกติทุกอย่างทุกคนก็เหมือนเดิมทุกอย่างถูกไหม ไม่มีใครอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกแค่อยู่กันเหมือนเดิมแต่แค่เราไม่ได้อยู่ในแก๊งแล้วเป็นประชาชนเล่นชิวๆพร้อมเมื่อไหร่ก็กลับมา ดันนะ นั่งคิดนานแล้วแหละว่าจะพูดดีไหมหรืออะไรยังไง ผมไม่อยากให้ใครออกหรอกอืมผมพูดตรง
เข้าใจแกงมันไปต่อ
ชาวติ้งชาวติ้งโอ๊ตชาวติ้ง
ชาวติ้งแล้วพี่
เดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อยพี่ชาย
มันคำมันคำนึงถึงแบบว่าพวกในอนาคตแรงกดดันอะไรต่างๆ สิ่งที่ต้องเจออะไรเงี้ย มันหลายอย่าง
ฮัลโหลพี่ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
โอเคโอเค
มีใครได้ยินไหม
ได้ยินครับ
มันก็เห็นคนล่องหนสามสี่คนเลยวะสี่ห้าคนเลย
ได้ยิน
อ่าเอาคุยกัน
แต่พี่ก็ไม่อยากกดดันพวกเราด้วย ก็อยากให้แบบออกไปฝึกพัฒนาตัวเองตามเพื่อนให้ทัน มันน่าจะดีกว่า ใครอะ
ไปเลยพี่ต่อเลย
ต่อต่อต่อ
นั่นแหละ
นี่เสียงกูปะ
เดิมเหมือนเดิมมันมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแค่เราไม่ได้อยู่ในแก๊งแล้วมันก็มันนั่นแหละอยู่เหมือนเดิมปกติก็คุยกันได้เข้าเที่ยวเที่ยวไปเล่นเกมได้ยังมีคุยกันข้างนอกก็ได้อะไรเงี้ยกินลงกินเหล้าได้หมดแหละเหมือนเดิมทุกอย่าง
แม่ชายกินเหล้าได้เหมือนเดิม
หาคืออะไร
เออครับ มาก่อนกลับก่อนคืองง
ฮะ
มาหลังกลับก่อนเป็นไงครับเนี่ย
แม่ชายกลับหลังนะ
กลับมาใครครับ
ไปยังไงอ่ะ
เรามา
กลับยังไงไปยังไง
คุยเรื่องแก๊งกันดีกว่า
มีแวะไหม
ไปบ้านผมเนี่ย
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดิเดี๋ยวสิอย่าง
ฮะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันค้างคาพี่
นี่ไงเดี๋ยวมันชาแบบแวะเข้ามาในวอลมาคุยเล่นด้วย
โซ
วอวอตัวเองนะ
ว่าตัวเองคืออะไร
ฮะ
คืออะไร
ก็หมายถึงใช้วอตัวเองใช่ไหม เข้ามาใช่
ไอ้นี่อันนี้ป้าแบบกำกวมจับ
คืออะไรวะพี่
นี่
อ้าว
จะเข้ามาร่างไหนครับเนี่ย
ร่างนี้แหละ
ไม่ไม่ขออย่างหนึ่งได้ไหมจะบอกจะไม่ไม่อันนี้ แต่สรุปคือยังไง
นี่คืออะไร
คุยเรื่องแก๊งดีกว่า คุยเรื่อง
โอเคโอเค
มาแล้วมีคนเด้งแล้วว่ะโอเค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 ครับคุณเรื่องแก๊งครับ
ไม่หรอกอ่าทุกคนในแก๊งเหมือนเดิมมันคุยได้ปกติทุกอย่างนั่นแหละเล่นกงเล่นเกมข้างนอกอะไรเหมือนเดิมนั่นแหละมันไม่มีอะไรหรอกแค่ต้องแก๊งมันต้องไปต่อ เรื่องความสัมพันธ์ก็เหมือนเดิมชิว
ผมว่ารู้ตัวตั้งแต่นานแล้วแหละเพราะว่า อยู่ดีเมืองก็รันเนี่ยเจ็ดแปดร้อยคนอ่ะ ผมว่าไม่ไหวอยู่แล้วมันอันนี้ไงมันตอนแรกกะจะมาเล่นชิวๆกับพี่โต้เนี่ยเห็นพี่โต้ชวนก็เข้ามามาแรกเห็นประมาณสองสามร้อยก็คิดว่ามันจะไม่รันมากไง
ตอนนั้นกูคิดว่าเหมือนกันแหละ
ใช่สรุปคือเมืองมันรันรันมากก็เลย
นั่นแหละมึงกลับออกไปฝึกอะวิชากลับมาอาจจะโหดกว่ากูก็ได้ใครไม่รู้
แม่แต่ว่าขอพูดอะไรนิดนึงก็จริงๆขอบคุณสองคนมากเลยที่อย่างน้อยก็ตอนเข้ามาก็มันก็เป็นช่วงเวลาที่ก็หนักพอสมควรก็ขอบคุณมากที่ที่เข้ามาช่วยกันอันนี้ขอบคุณจากใจเลย
ช่วยกัน
ครับไม่เป็นไรครับ
เอ๊ะไอ้โอ๊ตอยู่อยู่จังหวัดอะไร
อยู่สุโขทัยครับเอ้ยไม่อยู่อยู่อุตรดิตถ์ครับอยู่ใกล้พี่ฟอร์ด
อุตรดิตถ์
แต่ถ้าสำหรับสำหรับกูก็ได้ยินไหม
เย็ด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 
ถ้ายังรักในตัวแก๊งหรือยังรักใน
เย็ดเย็ดเย็ด
พันกับคนตรงนี้อยู่ ก็ก็พัฒนาตัวเองเข้ามา หรือว่า
เย็ดเช่
มาอยู่
ของแท้ของแท้
ถ้าอยากผูกพันตรงนี้หรืออยากรักในตัวแก๊งตรงนี้อยู่นั่นแหละขอบคุณมากที่ช่วยกันคนแรกๆที่เหน็ดเหนื่อยกันมาเต็มที่แล้วเต็มที่ละเห็นเห็นอยู่
หล่อแล้วหล่อแล้ว
รับสมัครคนเข้าแก๊งเจเล่เฟมัสครับ
เรือนเรือน
นั่นแหละมันมันไม่ใช่สองคนนี้หรอก
ไม่ได้เดี๋ยวนี่ก็ก็นั่นแหละ มัทฉะแล้วกันมัทฉะนี่เพิ่งเจอข้างนอกก็ที่ด่าหรือว่าอะไรตอนนั้นอ่ะไม่ได้แบบว่าตั้งใจจะอยากจะด่านะไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะผมแค่อยากให้แบบว่าเออเราอยู่ด้วยกันเราแค่ปรับปรุงในสิ่งที่พลาดไปอะไรเงี้ยนะเขาเขาก็จะเข้าใจเนาะมัทฉะ
เข้าใจค่ะ
ใช่ใช่ผมไม่ได้แบบด่าไปเรื่อยอะไรเงี้ยผมแค่อยากให้แบบปรับปรุงอะไร อาจจะถาม
เข้าใจ
พี่ไปหน่อยอะไรเงี้ยใช่ใช่โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตก็ขอบคุณมากน้องที่แบบว่ามารันช่วยในตอนที่คนมันขาด
ครับ ครับ
เองเป็นคนที่น่ารักเสมอ
ครับเธอ
ดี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 นะเห็นว่ามึงไม่ค่อยน่ารักแล้วไอสัตว์กูเพิ่งชมไป
ไม่หยอกเล่น
สัตว์เพิ่งชมไปเมื่อกี้เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละทุกคนขอบสองคนอ่ะขอบคุณมากเดต้ามันอาจจะตัดสินใจมันอาจจะคิดมาก็สักพักแล้วแหละอืมใช่ใช่ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากอยู่เหมือนเดิมเล่นด้วยกันเหมือนเดิม
ใครอะ
ใครบีทปะเนี่ย
ไม่ใช่บีทเหรอ
พี่บีทดูรู้เลย พี่บีท
ขามันหายไปไหนไม่รู้
นั่นไง
เอ๊ะเอ๊ะไอ้ตัว
แต่งตัวดีๆกันวะ
เลขมันเลื่อนพี่แล้วไม่ได้เข้ามาไงตอนแรกอ่ะเลขมันเลื่อน
นั่นแหละมันมันไม่ใช่แค่สองคนนี้หรอกก็พวกมึงในเกมก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยมันก็มีสิทธิ์ออกเหมือนกันเก็ตป่ะไม่ใช่แค่แบบมึงขยันแล้วจะไม่ได้ออกหรืออะไรก็พัฒนาตัวเองกันหน่อยมีส่วนร่วมกับแก๊งหน่อยเรื่องพวกงัดร้านงัดบ้านเนี่ยเวลาว่างอ่ะมึงก็เล่นกับแก๊งหน่อยช่วยแก๊งหน่อย
เฮ้ยไซเรนอยู่ไหนอ่ะออกมาแนะนำตัวหน่อยดิ อยู่ปะ
ไปองได้ไอองศาด้วย
อาองศาด้วยก็ได้
เสียงอาจจะคล้ายกันนะครับ
พี่เล็กด้วยพี่เล็กด้วยพี่เล็กด้วย
ขอใช้แรงได้ไหมครับพี่
เลยครับมาเลยครับ
อะอะไรนะพี่เตต้า
พี่หลำอันนี้
แนะนำตัวดีแนะนำตัว ชื่อ
แต่วันนี้องศาเงียบจัดเลยวะเมื่อวานเลยคนละล่างวะ
ชื่อ โอ ซี ไอ ซี อะไรอายุเท่าไหร่พูดไปเลย
ชื่อ โอ ซี โอเคครับ ชื่อ ชื่อ โอ ซี ชื่อ เอ็ม ครับ ชื่อ ไอ ซี ชื่อองศาอายุสิบเก้าครับ ทั้งข้างในทั้งข้างนอก ครับผม เคยอยู่เคที่ดาวครับ
ใช่อ่ะกูไม่เห็นคุณชื่อมึงแล้ว
อ้าว
เอออยู่ตอนอยู่ยุคไหนวะ
เออเมื่อเดือนที่แล้วครับ
ดึกดำบรรพ์
อุ้ยตั้งสาม story เลยนะ
เอาองศาต่อเลยไอ้เนี่ยไอ้เซเลนต่อเลย
ครับ ชื่อไซเรนครับ โอ ซี ชื่อน้อมสิน
เฮีย
ออม
ทำไมเสียงมันคล้ายกันจัง
ชื่อเป็นน่า
ไม่ไม่ตัวเดียวกันปะไหน
ไอไอไซเรนพูดดิ
ไอ
องศาพูดทำไม
เสียงมันคล้ายกันจังวะ
ฮะ
อายุสิบเก้าครับ ทั้งข้างในข้างนอก แล้วก็มามาจากดาวเหมือนกันครับ
อ้าว
ใช่หรอ
เดี๋ยว
ให้คนเดียวพูดกันด้วยกันทำไม
องศาองศาลองพูดดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
เดี๋ยวดิ
ใช่ไหมตัวเดียวกันปะไหน
สวัสดีครับ
เออ
เฮียคนเดียวเลยสัตว์
ใช่เลย
จำได้อยู่กูจำได้อยู่
ก๊อปกันมา
เออแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยพวกมึงไม่สนิทกับพวกมันไง
เมื่อวานตอนบอสไม่อยู่เออองศาแม่งโคตรพูดมากอ่ะ
เออบอสต้องเห็นพี่องศาบอส
จริงจริง
รออะไรอ่ะ
เหมือนดูดม้ามา
พูดทั้งวันอะ พูดทั้งวันขับยางสามไอ้อะไรนะครับสามยางบอกว่าต่อยให้ตำรวจ
อะไรจกปูนตดแตกอะไร
พูดไม่หยุดไอ้เหี้ยทำอะไรมาวะโดนยาเบื่อหนูมาเหรอ
แต่ตกแต่งรวดจริง
ไม่ได้ทำอะไรครับ
แสดงว่าพี่มึงเข้าขั้นปะ
ตั้งแต่มึงลาแล้วเนี่ยพิมพ์ที่มึงลาให้ฟังนะเมื่อวานเดี๋ยวอ่านให้มึงฟังเลยพิมพ์ว่า
ผมลาเลยเหรอผมไม่ได้ลานะ
ลาครับมึงพิมพ์ว่า ลาไอดับตีหนึ่งที่เลื่อนไปตีสองแล้วก็เซิร์ฟแต่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาอีกทีกี่โมงไม่รู้ว่าต้องลาไหมแต่ลาไปก่อนครับองศา เพื่อเพื่อ
ผมผมก็อธิบายไง
ก็เป็นคนละเอียดก็ต้องแบบขั้นตอนปะ
เอองงมึงพิมพ์อะไรสักอย่างมันก็เออบอกพี่ครับผมลาตีสองจบพิมพ์เนี่ยต้องลาไหมอะไรอะไรเนี่ยองศาอะไรต้องต้องมากี่โมงอะไรของมึงนี่
ผมไม่รู้ผมก็
องศาเนี่ยไม่น่าไม่น่าห่วงเรื่องการเข้าหาแต่ไซเรนเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าว่าเราเป็นคนยังไงไงเออปกติน้องเป็นคนพูดเยอะไหมอะ
ไม่เยอะครับ
เอ้าอันนี้คือเสียงใครนะ แป๊บหนึ่งนะกูหันจอกูไม่ได้ดูใครขยับปาก
เห็นปะ
เมื่อกี้องศาพูด
บอกแล้วมันเหมือนกันจริง
อ่ะ
ไม่ถ้าถ้าเสียงมันที่ดาวอะแยกกันง่ายกว่านี้อยู่ เสียงมันที่นี่มันคล้ายกันสัตว์
เอาแล้วปอนเทคฟอร์มซับผมทำไมครับเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับพี่บอลเออนั่นแหละน้องน้องก็เข้าหาคนใหม่ ๆ หรือว่าคนใหม่ก็เข้าหาน้องด้วย แล้วก็ ทักทายกันหน่อย แก๊งเราเนี่ย เจอใครอะไรเงี้ยก็ทักทายเจอกันอะมันทักทายอะไรอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบจะพูดจะพูดว่าไงเดี๋ยววะเจอหน้ากันก็ทักทายกันอะอ่าใช่ใช่ใช่
อ่าเจอกันก็คุยกันนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ว่า
ทักไม่ถูกไม่ถูกก็เดี๋ยวเหี้ยทักรอบหน้ามันก็ถูกอีกไง
อ่าถูก
มั่วไปก่อนเดี๋ยวเป็นเอง
ถูก ใช่ใช่ใช่คือทักทายกันทักทายกันไม่ว่าคนคนที่อยู่มาแล้ว แล้วคนที่เข้ามาใหม่หรือว่าคนที่ออกไปอะไรเงี้ยเจอหน้ากันทักทายกันหน่อยอยากให้แบบคุยกันอะเออประมาณนี้ ซึ่งการจะอยู่ในแก๊งอะไรเงี้ยตอนเนี้ยอยากอยากคัดเรื่องที่ว่าเรามีส่วนร่วมมากแค่ไหน ลาบ่อยแค่ไหน พัฒนาตัวเองมากแค่ไหน ซึ่งมันก็มีคนดูอยู่ตลอด ทุกคนนะนี่บอกทุกคน ไม่ใช่สองคนหรือว่าสามคนสี่คนที่ออกไปหรือว่าเพิ่งเข้ามาใหม่
อ้าวแปลว่าตอนนี้ผมสองคนคือสุ่มเสี่ยงสุดแล้วเนี่ย
ไม่บอกให้ฟังบอกให้ฟัง
อ๋อโอเค
ไม่ไม่เสี่ยงอาทิตย์ที่แล้วมีคนลาหกวันอยู่อะ
เออนั่นแหละ เนี่ย อันนี้พูดไปเรื่อยก็อย่าไปฟังอย่าไปฟัง เออ เออนั่นแหละพูดคุยกันเยอะๆอยากให้แบบทักทายไอ้เหี้ยบีทมึงอยู่นิ่งๆดิกูพูดอยู่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าไปเป็นคนตีน เออนั่นแหละตามนั้นมีใครพูดอะไรอีกไหม
อีกเรื่องหนึ่งเลยพี่ อย่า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 ทำตัวเลื้อนกันเยอะๆนะ
มึงอ่ะ บอกมึงอ่ะ
นี่บอกตัวเองอะน้อง
ไม่แต่แต่อันนี้ผมพูดตามตรงนะของรีวายอันนี้ผมขออนุญาตพูดหน่อยไหนๆก็อยู่รวมกันละเพราะว่าตอนช่วงช่วงช่วงบ่ายของสองสามวันที่แล้วอ่ะอันนี้ก็เรื่องคืออยากกูอยากให้แบบมึงควบคุมอารมณ์ตัวเองหน่อยเว้ยเรื่องเวลาแบบไปงัดร้านอะไรเงี้ยเหมือนเดิมเลยเรื่องเดิมๆเลย ตอนนั้นที่ว่าฆ่าแล้วชุฆ่าแล้วเขาดึงศพอ่ะคือเขาดึงตอนนั้นคือมึงจะชุบกูใช่ไหมแล้วเขาดึงศพไปแล้วเสร็จแล้วมึงตื่นมามึงก็ไปแบบมึงสาดอารมณ์ใส่เขาเลยอะเสียอะอารมณ์แบบมึงเลื้อนอะมึงเลื้อนใส่เขาเลยแบบที่มึงพูดออกมาเมื่อกี้ว่าอย่าเลื้อนเยอะอะพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองหน่อยแล้วกูก็ต้องมานั่งขอโทษแทนมึงอะนะ
เออ
มันแทนแกงนะเว้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้ผมเขียวคือใครครับ
เอาผมมาส่งข้าวครับโทษทีครับ
เอาใครสั่งข้าวเขา
เฮ้ยไปเร็วปั๊มอ่ะไอ้ปั๊มแล้วสี่ที
แป๊บนึงพี่
ยังไงเออคุณรีบคุย
เออก็ก็เออคือจะบอกเรื่องแผนแก๊งด้วยคือ ตอนเนี้ยเราไม่ได้เหนือกว่าใครมึงก็ขอโทษเขาไปหรือว่าถ้ามันปล่อยได้มึงก็ปล่อยหรือว่ามึงเก็บ มันไว้ได้มึงก็เก็บเออมึงเก็บ
มันได้นี่อยู่แล้วมันได้เล่นอยู่แล้ว
อารมณ์ไว้ก่อน ใช่คือหาตอนเนี้ย
ได้ทอนอยู่แล้วตอนนี้มึงทนอ่ะ
หา แก๊เล่
ตอนนี้มึงทนเดี๋ยวมึงได้ทอนนะเข้าใจปะน้อง
เออนั่นแหละตอนเนี้ยหาแก๊งเล่นอยู่ก็ใจเย็นๆกัน มันมีแก๊งเล่นอยู่แล้ว ภาพเก่าไม่อยากเป็นภาพเก่าที่ว่าไม่มีของเล่นอะไรเงี้ยอยากให้แบบฟาร์มฟาร์มให้มันฟูๆแล้วก็เล่นทุกแก๊งอะไรเงี้ยถ้ามันจะเล่น อย่าอารมณ์ร้อนเข้าใจไหมรีวาย
รับทราบครับบอส
หรือว่าไอ้นี่มึง
ไอ้สัตว์
ขีดเส้นตายนะครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเตือนไปตั้งแต่มาเนี่ยมาเนี่ยที่เนี่ยเตือนไปสี่รอบแล้วถ้ามีอีกครั้งหนึ่งก็พักแก๊ง
เออนั่นแหละไม่ต้องไอ้นี่น้องมันคือน้องมันน่าจะรู้ตัวเองแล้วใช่ไหมเรารู้ตัวเองแล้ว
ใช่ครับบอส
อ่าเออนั่นแหละไม่เป็นไร รู้แล้วก็ไม่ต้องทำมึงเงียบดีที่สุด เงียบให้ได้มากที่สุด ดีกว่าเราไปกระโตกกระตากมันดูมันดูไม่เฟี้ยวใช่ปะว่าไงพี่บุ๊ค
เอ่อปั๊มไหมครับวันนี้
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ไปไปไป
อ่าฟังเลี้ยวก่อนฟังเลี้ยวก่อนฟังเลี้ยวก่อน
เราไอ้ขอบคุณไอ้มัชชากับโอ๊ตอีกรอบไปเขา
อ่ามานี่มานี่มาตรงกลางนี่มามาตรงกลางมามาตรงกลาง
มาล้อมเลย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 
ตะโกนเลยนะดูอารมณ์อะไรอ่ะ
เอ้ยผมเขียว
โอ้น้องรักพี่
ผมเขียวใครอ่ะแหลม
ครับไม่ครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้น้องรักพี่
ครับ
เบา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 
เจเล่ไปมัดครับ
เอามากูนับให้กูนับให้หนึ่งสอง
เดี๋ยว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 ตะโกนว่าอะไร
ไม่ทันนะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
เร็วๆหนึ่งสองสามไปเร็วไปเร็วไอ้สัตว์เร็ว
ไอ้เหี้ยเขา
จ่อยพี่จ่อยพี่จ่อยร้านเราพี่
ไอ้ดีไอ้ดีจีทวงพลังดิเอ้ยดีจีเฮียแก้ดิ
ไอพี่ขอเล่นล้างกัน
เร็วเร็ว
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ